สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะมาแนะนำเป็นที่ดินนะคะ แบ่งล็อกขายค่ะ แบ่งเป็น4ล็อกนะคะ ล็อกละ 40 ตารางวานะคะ ขาย 40 ตารางวา 175,000 บาทนะคะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางทุกแปลงนะคะ หน้ากว้างต่อแปลงอยู่ที่ประมาณ 15-16 เมตร ความลึกอยู่ที่ประมาณ 11-12 เมตรต่อแปลงนะคะ ที่ดินเนี่ยตั้งอยู่ที่ตำบลคูสลอดนะคะอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตรงนี้ปี 54 น้ำไม่ท่วม 64 น้ำก็ไม่ท่วมนะคะ ที่ดินยังไม่ได้ถมเป็นพื้นนาเดิม ซึ่งถมก็ไม่เยอะค่ะ เนื้อที่ 40 ตารางวาเนี่ยใช้เงินถมน้อยมากนะคะ ที่ดินห่างจากอบต.คูสลอดนะคะอยู่ 300 เมตรนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านมีน้ำมีไฟอยู่ในระยะที่ขอได้ปกติค่ะ การเดินทางมาจากเซ็นทรัลเวสเกตถึงที่ดินก็ประมาณอยู่ที่ 35 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลา 40-45 นาทีนะคะ จากวัดเจดีย์หอยก็ 12 กิโลเมตร จากตลาดลาดบัวหลวงก็ประมาณ 10 กิโลนะคะ ท่านไหนที่อยากมีบ้านสักหลังนึงและมีเนื้อที่ข้างๆบ้านนะคะ ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนเล็กๆ มีที่จอดรถ ลองมาดูแปลงนี้ได้ขอติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ดินณตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งแยกนะคะ เราจะไปแบ่งแยกวันที่ 4 กุมภาพันธ์ท่านไหนที่มาดูแล้วสนใจก็ลงชื่อได้ หรือถ้าจะรอให้โฉนดออกแล้วก็ค่อยโอนก็ได้นะคะ ลองมาดูเพื่อตัดสินใจก่อนได้ว่าตรงนี้มันใช่ในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ ของเราจะมีที่ดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เผื่อว่าเป็นที่ต้องการของทุกท่านอยู่พอดีเนี่ยก็ขอเข้ามาดูได้นะคะ ตรงนี้นะคะฝากไว้ด้วยค่ะ 40 ตารางวา 175,000 บาท ราคานี้แบ่งแยกให้พร้อมเสร็จจบพร้อมโอนในราคานี้เลยนะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนลาดยางอยู่ในชุมชนนะคะ ไม่เปลี่ยวค่ะ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ที่ตำบลคูสลอดนะคะอำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ที่ดินกำลังน่ารักเลยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ